โอเคก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับผมอยู่กับผมเลขคือคือวันนี้ผมก็จะมารีวิวร่าง Ultimate ทั้งสามนะครับผมที่เข้ามาใหม่ในอัปเดต Omini X นะครับผมนี่นะครับแต่แล้วเราก็ดูสังเกตนะครับเลเวลผม หนึ่งพันเจ็ดสิบ แปลว่าเลเวลไม่ได้ตันแค่ หนึ่งพัน แล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะอันนี้ก็ สุดยอดเลย อันนี้กด M นะครับเพื่อนๆอ่าผมก็จะเปิดบอกทุกคลิปนะครับอันนี้ปุ่ม M นะกดตัวเดียวแล้วก็กด save นี่นะครับผมเขาทำมาเป็น shortcut แบบนี้แล้วนะกดง่ายเล่นง่ายดูสบายลื่นตานะครับผมนี่อ่ะประมาณนี้นะครับผมตัวแรกที่ผมจะมารีวิวก็คือ Ultimate Spider Monkey ทำเสียงทำไมปึ๊บแปลงร่างเป็น Spider Monkey เลยเพื่อนๆโอ้โหเจี๊ยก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 ดูดูท่าวิ่งโอ้ยโอ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็วจัดวิ่งเร็วจัดนะครับผมดูว่าเราก็แปลงร่างเป็น Ultimate Spider Monkey นี่นะผมดูโมเดลซะก่อน พี่จะเท่ไปไหนโคตรเท่นะอันนี้ก็โมเดลปั้นนะผมดูเดิน แต่ไม่ชอบอย่างเดียวทำไมขาเป็นงั้นนะไอ้ท่าเดินมันเหมือนแมงมุมอยู่นะครับเนี่ยถ้ามองข้างหลังอะ แต่มองข้างหน้า <laughs> ขา ขามันทะลุไม่เป็นไรเรายอมรับได้นะครับผมเรารอได้นะครับเพื่อมันคุ้มค่ากับการรอคอยนะฮะเราก็ดู skill กันก่อนเลยนะครับผม skill Z ปุ๊บนี่จะเป็นการทุบพื้นนะครับผมพื้นเป็นรู skill สวยอยู่นะครับผมนี่นี่ครับผม เวลาใช้ skill ก็จะมี cooldown ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ เราก็เจ๋งนะครับผมเราจะสามารถกะเวลาการใช้ skill ได้แล้วนะครับว่า skill ไหนจะมาแล้ว skill ไหนยังไม่มานะฮะกดตัว X นะผม skill X นี่ก็จะเป็นการยิงใหญ่ออกจากปากนะครับผมอ่า cooldown skill นี้ก็แปดวินาทีนะฮะ ดูที่ดูมุมขวาบนนะครับผมนี่ จะอยู่ใต้เลเวลเราเลยนะ cooldown skill โอเคนะผมก็ skill C ปุ๊บนี่ก็จะเป็นการยิงออกจากปากเหมือนกันนะครับแต่ skill นี้จะ slow ศัตรูได้นะครับผมอ่า เดี๋ยวผมก็จะไปลองลงดันให้ดูเลยนะครับผมสำหรับร่างนี้ โอเคนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆอ่าผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูดันกันเลยนะครับผมว่า ตรงไหนนะครับผมว่าดันอยู่ตรงไหนนะครับ ดันดันเก่าแล้วกันนะครับดันที่แบบว่า ดันแรกที่เพื่อนๆฟาร์มเวลกันตั้งแต่เวลศูนย์นะครับผมอ่ะ ผมก็จะพาไปดูนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนี่ก็ง่ายๆเลยสังเกตตรงหอคอยนาฬิกานี้นะครับผม มันก็อยู่ตรงนั้นแหละฮะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับแปลงร่างเป็นตัวบินนะฮะ แล้วก็มาตรงนี้เลยนะครับผมเลยหอนาฬิกาไปนี่รูปแบบการเข้าดันของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เพื่อนๆเข้าไปข้างในได้แต่เวลานับปุ๊บมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นต้องเพื่อนๆต้องมากด E นะครับนี่ ต้องมาเดินตรงนี้แล้วให้เจอปุ่ม E เพื่อนๆก็กด E เข้าไปปุ๊บนี่มันจะมีปุ่ม ให้ออกมาได้นะครับ แล้วก็เวลาเราจบดันใช่ไหม มันก็จะออกไปข้างนอกเฉยๆแล้วก็สามารถกด E เข้ามาได้เลยโดยไม่ต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับนี่ผมกดผมกดออกจากดันก็ มันก็จะมันก็จะไม่ได้นับนะครับผมนี่เดี๋ยวเอาใหม่เพื่อนๆต้องออกมากดใหม่นะครับ อ่าให้กดให้มันขึ้นปุ่มปุ่ม Q ปุ่มออกนะครับผมนี่ จริงๆผมว่าปุ่มออกมันใหญ่ไปนะมันเกะกะหน้าจอไปหน่อยผมว่านะครับ อันเนี้ยอันนี้ควรปรับ <laughs> มันใหญ่เกินจะใหญ่ไปไหนนะ เอาไว้สักแบบสักมุมไหนสักมุมนึงก็ได้นะเนี่ยตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้หรอก แต่ว่าเวลาเริ่มดันมันน่าจะหายนะถ้าผมจำไม่ผิด นะครับผมแล้วก็ แล้วก็แปลงร่างเป็นตัวนี้เลย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดิเราจะแปลงร่างเป็น Ultimate Spider Monkey โอ้ยลืมไปเลย นะครับ นี่นะครับผมแล้วเวลามอนเราก็เห็นเลือดมอนแล้วนะ มอนในดันนี้เลือดเลือดหนึ่งร้อยนะครับผมอัศวิน อัศวินเอ่ออมตะ อันนี้น่าจะเป็นอัศวินปกตินะครับยังไม่อมตะ แล้วก็จะอ้าวเฮ้ยเลย Spider Monkey นี่นะครับผมแปลงร่างเป็น Ultimate Spider Monkey ปุ๊บนี่แล้วเราก็มาดูกันอ้าวเฮ้ยล้มอีกแล้ว เพื่อนเฮ้ยลุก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 หุ้ยโดดสูงอยู่โดดสูงอยู่โอเคนะครับนี่เราก็กด Z ปึ้มนี่ก็ damage แรงอยู่นะครับนี่ เวลาใช้ skill cooldown ก็จะอยู่ตรงทางด้านล่างของเลเวลเราเลยนะครับ skill X นะครับผมนี่ปุ๊บก็จะเป็นการฉีดพ่นใยออกจากปากนะครับผม แล้วก็ skill C ปุ๊บโดนไม่หมดแล้วก็ skill Z ปับ นะครับผมเราก็ดู skill ได้ว่า skill ไหน cooldown แล้วนะครับแล้วก็ยิงไปปุ๊บนี่หาย เฮ้ยตัวนี้ก็เร็วนะ ฟาร์มเร็วนะครับผมใช่ย่อยเลยนี่แต่ว่าเวลาไอตัวใหญ่เบิ้มพี่เบิ้มออกมาก็ ยังโกงอยู่เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ให้เพื่อนๆมา bug ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กด skill นี่นะครับผม skill X skill C บาย นะครับ skill Z โดนไหมเอ้ยโดนอยู่ skill Z โดนอยู่ระยะนี้นะฮะ ก็นะครับผมทำอย่างนี้เลยปุ๊บนี่อุ้ยท่าท่า X สองร้อยเลยนะ ท่าแล้วก็ต่อไปท่า C นะครับ ท่า C ปุ๊บท่า C โอ้ย ปุ๊บนี่ท่าท่าท่า Z ร้อยแปดสิบ ท่า C มัน slow นะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดู ตัว C อ่ะมัน slow อุ้ยใช้ไปแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับตัวนี้ก็ถือว่าจบดันได้ไวเหมือนกันนะ ปึ๊บนี่เอายังไม่โดนโอเคตายเลยแล้วกันนี่นะครับผมอ่าเวลาเนี่ยเวลาจบดันก็จะออกมาข้างนอกอย่างนี้นะครับเลเวลก็จะขึ้นแล้วเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าดันใหม่ได้เลย ฮะอะไรนะ ยูนิสองร้อยห้าสิบ enter this lane สองร้อยห้าสิบเอ้า what the fuck ใช่เหรอเพื่อน ผมเวลพัน <laughs> เวลพันแปดสิบห้าแล้วนะเพื่อน You need level to enter this lane or lane intermission โอเคน่าจะลงเลนต่อเนื่องไม่ได้นะครับ ใช่เหรอมันมันมันใช่เหรอ กด save ก่อนนะครับเพื่อนๆอ่ะกดเวลากดออกจากหน้าหน้าหน้าต่างอื่นก็กดตรงขีดขีดขาวๆนะเพื่อนๆ แล้วกด save ได้เลยปุ๊บดังตืดปุ๊บก็ save ได้แล้ว ทำไมมันเข้าไม่ได้อะต้องรอ Omnitrix ใช้ได้เหรอ อ๋อโอเคอาจจะต้องรอ Omnitrix ใช้ได้นะเพื่อนๆมันจะยังบั๊กนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับ โอเคคลิปนี้มีประมาณเท่านี้นะผมเอา Ultimate Spider Monkey มาลงดันให้ดูนะฮะแล้วก็ระบบดันก็ถือว่าดีมากเลยเพื่อนๆโอเคนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เดี๋ยว ลายต่อไปก็จะเป็นคิวของเอ่อ Ultimate Lord Star น่าจะลงวันอาทิตย์หมดเลยนะครับผมทุกตัวเลยนะฮะ ไปคลิปนี้มีประมาณเท่านี้ไปละจ้า